สวัสดีครับคุณผู้ชมรุงขอถามสักหน่อยว่าผู้ชายคนไหนที่มีครอบครัวแล้วเป็นเหมือนลุงบ้างไหมเมียของรุงเนี่ยไม่รู้เขาเป็นอะไรเวลารุงไปทำงานก่อนจะกลับบ้านเนี่ยนะเขาจะโทรหารุงแล้วก็สั่งลาดหน้าทุกครั้งอยากจะกินลาดหน้าทุกวันแล้วก็ไม่เอาผักไม่เอาเส้น ไม่เอาหมูมันจะเอาแต่น้ำเยิ้มๆอย่างเดียวเวนแท้ๆประเดี๋ยวเหอะ ครับคุณผู้ชมมันก็ยังมีปู่กับหลานซึ่งเดินทางมาจากต่างจังหวัดปู่เนี่ยก็พาหลานมาหาพ่อเขาที่ปากคลองตลาดนั่งรถบขสมาลงที่หมอชิดพอถึงหมอชิดก็ยืนรอรถเมย์เพื่อจะไปปากคลองตลาดยืนไปอยู่นานไอ้หลานก็ถามว่าปู่ทำไมไม่ขึ้นรถเมย์สักทีไอ้ปู่ก็บอกหลานไปว่า ปู่อ่านป้ายข้างรถเมล์แล้วมันไม่มีไปปากของตลาดเลยวะ่ะส่วนไอ้ร้านก็บอกปู่ไปว่างั้นปู่ก็เรียกแท็กซี่สิส่วนปู่ก็ตวาดหลานไปว่ามึงเรียกแท็กซี่ยิ่งลำบากใหญ่พอมึงไออยู่ปากคลองไม่ได้อยู่ที่ว่างประเดี๋ยวเหอะ สวัสดีครับคุณผู้ชมสงการปีนี้เป็นยังไงบ้างเราพวกแกแต่สำหรับรุงทองก้อนเนี่ยสิบสองสิบสามสบสี่เนี่ยตื่นเต้นทุกวันวันแรกก็ตื่นเต้นเลยแต่งตัวใส่เสื้อายดอกขีมอเตอร์ไซค์ออกไปเล่นสงการดูสิเด็กๆมันตะโกนเสียงดังบอก เฮ้ยอย่าศาสตร์อย่าสาสตร์คนแก่วันที่สิบสามลุงก็เจออะไรที่ไม่น่าเป็นไปได้ยังไม่ทันเดินออกไปไหนไกลจากบ้านเลยตกท่อเปียกทั้งตัวเลยกูส่วนวันที่สิบสามนี่วันสำคัญเลยถึงกับน้ำตาไหล ลูกชายอเด้มันมาจากกรุงเทพมันก็มาขอส่งน้ำคนเท่าคนแก่เนี่ยเราก็กลายเป็นคนแก่ไปกับเขาด้วยมันก็ขอพรจากเราพออีตอนมันกลับเนียนน้ำตาลุงไหลพราวเลยล่ะเดินไปส่งมันที่รถพอมันถอยรถออกเท่านั้นเน่ยน้ำตาลุงนี่ล่วงเลยรอลรถมันเหยียบตีลุงเข้าอันเด เว้นแท,ะทะ็ประเดี๋ยวเหอะสวัสด <laughs> so ี ชมมันก็มีพ่อบ้านเลิกจากทำงานนะกลับบ้านกลับไปโดยไม่ให้ภรรยารู้หรอกภรรยาก็อยู่ในครัวอยู่ๆก็พระประตูเข้าไปในครัวภรรยาหันมาเจอก็ตกใจสามีก็เลยพูดกับภรรยาว่าคุณคุณเดี๋ยววันนี้เพื่อนฉันจะมากินข้าวด้วยนะ ส่วนภรรยาก็บอกสามีไปว่าจะมากินได้ยังไงละคุณบ้านเราสกปรกจะตายตอนนี้ห้องุงห้องน้ำก็เหลืองไปหมดผ้าก็ไม่ได้ซักบ้านก็ไม่ได้ถูจานข้าวของในครัวก็ยังไม่ได้ล้างเลยคุณจะชวนเพื่อนมากินได้ยังไงส่วนสามีก็ตอบภรรยาไปว่าทั้งหมดที่คุณพูดมาเนี่ยผมรู้หมดแล้วคุณรู้แล้วแล้วจะชวนเพื่อนมากินทำไมล่ะคะ ส่วนสามีก็เลยบอกว่าที่ฉันชวนมันมาเนี่ยมันกำลังจะแต่งงานพอดีอก็กะว่าจะให้มันน่ะมาดูว่านรลกอ่ะเป็นยังไงกระเดี่ยวเนอะ ุณผู้ชมมันก็มีสำนักอาจารย์ทรรเสน่แห่งหนึ่งมีผู้หญิงสามคนที่เข้าไปพบอาจารย์แล้วก็ไประบายความทุกข์ให้อาจารย์ฟังผู้หญิงคนแรกก็บอกอาจารย์ไปว่าอาจารย์เจ้าขาพอดีมือดิฉันเนี่ยไปโดนของรับผู้ชายดิฉันจะแก้กเค็ดให้มันหายสวยยังไงครับ ส่วนอาจารย์ก็เลยบอกว่าน้น่นน้ำมนในโองน่นเอาไปตักล้างมือซะส่วนคนที่สองก็บอกอาจารย์ขาอาจารย์ขาดิฉันเนี่ยโดนของรับของผู้ชายชนที่หน้าอกดิฉันจะทำยังไงเจ้าคะส่วนอาจารย์ก็เลยบอกว่าไปเอาน้ำมนที่โอ่งนะล้างที่หน้าอกซะ ส่วนคนที่สามก็เดินตรงไปที่โอ่งน้ามนทันทีอาจารย์ก็ตกใจแล้วก็ถามหญิงสาวคนที่สามไปว่านี่เธอจะเอาน้ามนต์มาล้างมือหรือล้างหน้าอกละ่ะส่วนหญิงคนที่สามก็หันมาบอกอาจารย์ว่าดิฉันไม่ได้ล้างอ,อกและล้างมือหล่ะค่ะฉันจะเอาน้ามนต์มาบ้วนปาก 嗯，过了，就。 สวัสดีครับคุณผู้ชมมันก็ยังมีคุณนายเปล่าเปี่ยวอยู่บ้านแต่เพียงคนเดียวสามีไปต่างจังหวัดหลายเดือนก็เหงาใจเกิดอารมณ์หงุดหงิดจะทำยังไงนึกไปนึกมานึกขึ้นมาได้ก็นึกถึงคนสวนเลยลงไปตามคนสวนแล้วก็บอกคนสวนไปว่าเดี๋ยว เธอขึ้นไปหาชั้นที่ห้องหน่อยนะส่วนคนสวนหนุ่มก็ตอบรับคุณนายไปว่าครับผมผ่านไปสักพักหนึ่งคนสวนมันก็ขึ้นไปที่ห้องคุณนายพอเปิดประตูเข้าไปมันก็เห็นคุณนายนอนทางขาแก้ผ้าอยู่มันก็ตกใจแล้วมันก็เดินเข้าไปหาคุณนายคุณนายก็ย้ม แล้วมันก็บอกคุณนายไปว่าเดี๋ยวผมมานะครับคุณนายคุณนายก็เลยแปลกใจก็เลยถามสวนไปว่าเธอจะไปไหนหรือสวนไอ้คนสวนมันก็ตอบคุณนายไปว่าอ๋อผมจะลงไปเอากันไก่ตัดยากครับคุณนาย <c oughs> <c oughs> ประเดี๋ยวเอ สวัสดีครับคุณผู้ชมมันก็ยังมีโรงพยาบาลบ้าแห่งหนึ่งอแหละคุณหมอกับคนไข้เขานั่งคุยกันเกี่ยวกับโรคที่รักษาคนไข้คนเนี้หายแล้วคนไข้คนเนี้นะเขาคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นหนุมานแต่คุณหมอเขาก็รักษาจนหาย คุณหมอเขาก็าเลยนั่งคุยกับคนไข้ว่าวันนี้คุณกลับบ้านได้แล้วนะเพราะคุณหายแล้วส่วนคนไข้ก็ยิ้มแล้วก็มองหน้าคุณหมอแล้วก็พูดกับคุณหมอว่าดีจังครับคุณหมอผมหายแล้วอย่างนั้น ผมขอยืมโทรศัพท์คุณหมอหน่อยได้ไหมครับส่วนคุณหมอก, <c oughs> ก็ก็เลยถามว่าคุณจะโทรไปหาใครละ่ะไอคนไข้ก็ตอบคุณหมอไปว่าอ๋อผมจะโทรไปหาท่านพระรักกับพระรามครับหมอประเดี๋ยวเหรอ